น้ำหยดจากขวดต้นทุนศูนย์บาท สวัสดีครับ เจอกับผมเช่นเดิมครับผมกับช่องเกษตรบัณฑิตครับผม ครับวันนี้ก็พาเพื่อนๆนะครับ มาทำระบบน้ำหยดที่ผลิตขึ้นมาจากขวดนะครับ ขวดขนาดใหญ่ หรือว่าจะเป็นขวดขนาดเล็กนะครับ พวกขวดโค้กน้ำต่างๆนะครับ หรือว่าแม้กระทั่ง ขวดเล็กๆนะครับ เราก็สามารถใช้ได้หมดเลยครับผม ไม่ว่าจะเป็นลักษณะ ขวดที่มี ลักษณะแบบนี้ครับผม ก็สามารถใช้ร่วมกันได้ สามารถทำได้หมด โดยไม่มีต้นทุนสักบาทครับผม เพราะว่า จะใช้เป็นตัววัสดุเหลือใช้นะครับ อุปกรณ์ก็จะมีอยู่แค่สองอย่างนะครับ ก็คือ มีดคัตเตอร์ครับผม ตัวมีดคัตเตอร์แล้วก็ ผ้าเก่าๆนะครับ ที่เราไม่ได้ใช้แล้ว แล้วก็ ขวดน้ำ จะใช้ขนาดตั้งแต่เล็ก หรือว่าใหญ่ได้หมดครับ แม้กระทั่งพวกถังหรือว่ากะละมังปี๊บ ถังสีที่เราทิ้งนะครับ ไม่ได้ใช้แล้วก็นำมาใช้ให้เป็นประโยชน์ครับผม ที่จริงที่ทำคลิปนี้นะครับ ก็เนื่องจากว่า ได้เห็นระบบน้ำหยดนะครับของ หลายๆท่านที่ทำกันนะครับ แล้วนำมาใช้ในชีวิตจริงก็ ค่อนข้างจะลำบากสักนิดนะครับ หรือว่าใช้ยากเหมือนระบบ น้ำหยดขวดนะครับ ที่ใช้วิธีการเจาะรูบริเวณนี้ครับผม แล้วก็ใช้วิธีการคลายฝาเอา น้ำก็ค่อนข้างจะไหลแรงครับผม เป็นลักษณะแบบนี้ครับ เราค่อนข้างจะกลโซนะครับ ตัวฝานี้ค่อนข้างจะลำบากสักนิดนึง หรือว่าแม้กระทั่งวิธีการ ที่เราใช้ ลักษณะขวดแบบนี้นะครับ ฝังลงไป ก็ค่อนข้างจะ ลำบากสักนิดครับผม เพราะว่าการไหลของน้ำค่อนข้างจะไหลได้แรงมากครับ ที่เป็นลักษณะคว่ำหัวลงไป ซึ่งบางทีนะครับก็อาจจะมีการอุดตัน หรือว่าน้ำไม่ไหลนะครับ ก็เกิดจากปัญหาหลาย ปัญหาครับผม ก็วันนี้นะครับมีวิธีดีๆที่มาสาธิตให้เพื่อนๆรับชมครับผม ก็คือจะใช้เป็นระบบน้ำ หยดแบบถังนะครับ วิธีการทำก็ไม่มีอะไรยากนะครับ ก็คือใช้มีดคัตเตอร์นะครับ เปิดปากแผลแล้วก็ ตัด เท่านี้ครับ เราก็จะได้ บริเวณที่จะใส่ผ้านะครับ เป็นระบบคล้ายๆกับ ก็เรียกว่าไส้ตะเกียงนะครับ คล้ายๆกัน จะมีช่องเล็กๆอยู่ ก็ให้เพื่อนๆเอาน้ำนะครับ ใส่ให้เต็มเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ โอเคครับ ก็เป็นลักษณะแบบนี้ครับ แล้วก็เติมน้ำเข้าไป ปิดฝา เท่านี้ครับ น้ำก็จะไหลจากถังนะครับแล้วก็จากขวดแล้วก็มาลงผ้านะครับก็คือ จะค่อยๆไหลเรื่อยๆสามารถเอาไปวางไว้พวกต้นไม้นะครับพวกไม้ดอกไม้ประดับ สามารถ ทำน้ำหยดในเวลาที่เราเดินทางต่างจังหวัดหรือว่าเราไม่มีเวลาอยู่บ้านนะครับก็สามารถใช้น้ำหยดแบบขวดนี้ได้ โดยต้นทุนไม่มีสักบาทนะครับก็คือศูนย์บาท ส่วนถ้าเป็น ถังหรือว่าเป็นกะละมังแบบนี้นะครับก็ให้เพื่อนๆ ใช้วิธีเดียวกันก็คือ จุ่มผ้าลงไปครับ แล้วก็พาดเอาไว้เป็นลักษณะแบบนี้ครับ ถ้าเป็นถังนะครับเหมาะสำหรับไม้ยืนต้นนะครับหรือว่าผลไม้หรือว่า ไม้ที่มีต้นไม้ที่มีลักษณะค่อนข้างจะโตสักนิดครับผม ก็ ถังอีกอันหนึ่งนะครับก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ เหมือนกันครับผม เป็นระบบน้ำหยดถัง เรียบร้อยครับเราก็สามารถนำไปวางไว้บริเวณไม้ดอกไม้ประดับหรือว่าไม้ยืนต้นได้เลยครับผมถ้าถังห้าลิตรขนาดนี้นะครับก็คือจะเป็นขวดใหญ่หน่อยก็ได้ประมาณ สี่ห้า วันนะครับถึงหนึ่งอาทิตย์แต่ถ้าเกิดเป็นถังแบบนี้เพื่อนๆก็จะใช้ได้ยาวนานยิ่งขึ้นไปครับผม ก็เป็นวิธีง่ายๆนะครับที่ ใครๆก็สามารถทำได้โดยใช้วัสดุเหลือใช้ครับผมที่ เราทิ้งขว้างในชีวิตประจำวันครับผมแค่เปิดแล้วก็เอาผ้าใส่ แค่นั้นครับผม ก็โอเคครับ ก็ขอบคุณมากนะครับในการรับชมครับผมก็หวังว่าคลิปนี้นะครับจะมีประโยชน์สำหรับเพื่อนๆบ้างนะครับสำหรับท่านที่ทราบอยู่แล้วนะครับก็อาจจะเป็นแค่เรื่องพื้นๆนะครับแต่สำหรับท่านไหนที่เข้ามารับชมใหม่แล้วก็ เพิ่งเห็นวิธีการนี้นะครับก็ถือว่าเป็นเทคนิคนะครับแล้วก็ไอเดียที่มีประโยชน์สามารถนำไปต่อยอด เพิ่มเติมได้นะครับในการแก้ไขปัญหาหน้าแล้งหรือว่าระบบ น้ำไม่เพียงพอเราไม่ได้อยู่บ้านนานๆไม่ว่าจะเป็นพวก ดอกกุหลงกุหลาบนะครับหรือว่า ไม้ประดับต่างๆเราก็ เอามาวางไว้ลักษณะแบบนี้ได้เลยครับ น้ำก็จะค่อยๆไหลจากขวดนะครับ แล้วก็มาที่ผ้า ก็ช่วยได้ประมาณ สอง วันครับผมถ้าเป็นลักษณะขวด หนึ่งจุดห้า ลิตร แม้กระทั่ง ถังนะครับ หม้อกะละมัง ปี๊บ สามารถใช้ได้หมดเลยครับผม ก็โอเคครับ ขอบคุณมากในการรับชมครับ ก็หวังว่าคลิปนี้นะครับ จะมีประโยชน์สำหรับเพื่อนๆบ้างครับผม ครับ สวัสดีครับ